สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
NJ Story
และวันนี้ครับทุกคนวันที่เรารอคอยตอนนี้เรามีกี่ subscribe แล้วครับน้องนุ่น
100,000 Subscribe
10,000นะทุกคน 10,000 subscribe แล้วนะครับก็บอกเลยว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึง 10,000 subscribe ได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามเราแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์หรือว่ารับชมคลิปของเราอยู่สม่ำเสมอนะครับอันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับให้น้องนุ่นเต้นโชว์นิดนึงนะครับ1 2 3ตึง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 น้องนุ่นขอบคุณ FC หน่อยครับลูก
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่ดูพวกเรามาโดยตลอด
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับครบ 10,000 Subscribe แล้วจากช่อง NJ Story เองนะเราก็อยากจะมีของเขาเรียกว่าอะไรนะบางสิ่งบางอย่างมอบให้กับ FC ของเรานะครับเราจะให้อะไรครับน้องนุ่น
เราจะให้แมวตัวนี้ค่ะ
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะส่งน้องกังฟูครับแมวตัวนี้ไปให้กับทุกท่านเอ้ยไม่ใช่นะทุกคนให้อะไรครับน้องนุ่น
เราจะมีกล่องสุ่มให้ทุกค
ใช่ครับแต่ไม่ได้ให้ทุกคนนะเราจะมีกล่องสุ่ม
น <laughs>
NJ นะครับมอบให้กับ FC ของเราผ่านกิจกรรมเล็กๆครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับน้องนุ่นกิจกรรมของเรามีกติกาว่าอย่างไรครับ
ว่าไงบ้างอะ
ว่าอย่างไรบ้างกติกาของเรานะเดี๋ยวผมจะโพสต์ใน Facebook นะครับเพจ NJ Story นะครับวิธีการง่ายมากเลยครับแค่นะครับแค่แชร์โพสต์นั้นแชร์โพสต์นั้นนะครับเป็นสาธารณะแล้วคอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์สิโทษทีแชร์โพสต์แล้วก็เขียน feed นะครับเขียนที่โพสต์นะเป็นตอนที่แชร์เนาะเขียนบอกเรานิดนึงครับว่าอะไรคือเหตุผลดีๆในการทำ YouTube อยากดูไอเดียอยากดูไอเดีย
ขอตัวอย่างหน่อย ขอตัวอย่าง
ตัวอย่างใช่ไหมตอนแรกเลยของเราเนี่ยทำ YouTube เพราะอะไรครับอยากได้เงินนะครับ <laughs> ต้องพูดชัดๆเลยแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบเอ้ยทำไปแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่นเนาะแล้วก็มีคนทักเข้ามาขอความช่วยเหลือพูดคุยกันได้เพื่อนใหม่เยอะมากๆอันนี้ก็บอกเลยนะครับว่าเราได้เพื่อนใหม่เยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีค่าขนมเล็กๆน้อยๆให้เรามีแรงใจทำงานต่อไปนะทุกคนอันนี้ก็เป็นเหตุผลในการทำ YouTube อยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครมีเหตุผลอะไรแชร์โพสต์นั้นนะครับในเพจ NJ Story แล้วก็ใส่เหตุผลของท่านไปได้เลยเต็มที่พอแชร์เสร็จเรียบร้อยให้แคปหน้าจอนั้นนะครับเอามาคอมเมนต์ในโพสต์นั่นแหละ สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับจนถึงสิ้นเดือนมีนาเดือนมีนามีกี่วันนะน้องนุ่น
มี 28 วัน
28 วันนะครับนั่นมันเดือนกุมภานะฮะมีนามีกี่วันครับน้องนุ่น
31 วัน
31 วันเพราะฉะนั้นก็สามารถร่วมกิจกรรมได้จนถึงวันที่31 มีนาคมนะครับและที่สำคัญนะครับที่สำคัญทุก1การแชร์ ไม่ว่าแชร์ไปกี่แชร์ก็ตามทุก1การแชร์เราจะทำอะไรครับ
บริจาค 1 บาท
เราจะบริจาคทุกคน1แชร์1บาทเหรอ
10 บาท
10 บาทครับผม 1แชร์10 บาทนะครับ มอบให้กับมูลนิธิกระจกเงาที่คอยช่วยเหลือสังคมนะครับวันที่ 31 ก็จะมาดูกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาถึงแบบเป็นหมื่นๆแชร์นี่จ่ายไม่ไหวนะทุกคน เราก็จะ limit ไว้นิดนึงว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาท ก็คือประมาณ 100 แชร์ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะมีคนร่วมกิจกรรมมากน้อยขนาดไหนนะ แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาร่วมก็สามารถยินดีนะครับ ขอบคุณมากนะทุกการแชร์ของทุกคนนะ ได้ทำบุญร่วมกันนะครับเป็นโอกาสดี ส่วนใครจะได้กล่องสุ่มไปทำยังไงดีน้องนุ่นกติกาของเรา ครับติ๊กตอกติ๊กตอกครับทุกคนน้องนิ่งตัวแข็งไปแล้วครับอ่ะไม่เป็นไรสำหรับผู้ที่จะได้กล่องสุ่มนะครับ เราจะอ่านนะครับ สิ่งที่ทุกคนเขียนแหละเหตุผลดีๆในการทำ YouTube อะไรเป็นเหตุผลดีๆที่ควรทำ YouTube นะ
ไม่เอาให้อัดคลิปเข้ามาดีกว่า
ให้อัดคลิปเข้ามาดีกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรทุกคนเอาแบบแค่นั้นแหละแค่เดี๋ยวเรานั่งอ่านแหละ ถ้าเราชอบนะครับอันไหนเนี่ยไม่มีเขาการตัดสินใจของน้องนุ่นพี่จิ๊บเนี่ยเป็นที่สิ้นสุดนะ ถ้าชอบอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะบอกว่าเราชอบอันนี้แหละ แล้วเราก็จะติดต่อไป แล้วก็จะขอที่อยู่เพื่อส่งกล่องสุ่มไปให้นะครับ กล่องสุ่มมูลค่าเท่าไหร่ครับน้องนุ่น
100,000 บาท
น้องนุ่นบอก 100,000 บาทนะครับ
เงินมีไม่ถึง
ไม่จริงครับผมเชื่อไม่ถึงนะครับ กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มมูลค่า 1,000 บาท
พันมึงก็ไม่ถึงครับกล่องสุ่มมูลค่า500 บาทนะครับ500 บาท เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเงิน1,000ไปทำบุญไงทุกคนนึกออกใช่ไหมก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันแหละนะแล้วก็แบบว่ามีกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับกับช่อง NJ Story นะครับโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณจากใจอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ 10,000 Subscribe สัญญาว่าจะค่อยๆก้าวเดินต่อไปช้าๆ เพื่อนๆที่ทำมาเนี่ยเขาหลายหมื่นซับแล้วตอนนี้ผมเพิ่งหมื่นนะไม่เป็นไรนะครับก็ บอกทุกคนแล้วกันอย่าท้อนะใครที่ทำ YouTube อยู่นะครับสู้ๆนะครับค่อยๆทำค่อยๆไปทีละก้าวนะครับในเส้นทางในเวของเรานะครับโอเคเนาะน้องนุ่นบอกขอบคุณ FC อีกหนึ่งรอบครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมทำอะไร
ก่อนจากกันขอสัญญาฝากประทับตึงตา
ตา
จนกว่าจะพบกันใหม่ <laughs> โบกมืออำลา
คนหนึ่งคนใหม่เอาละครับไปละ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะทุกคนลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย